ดีด้วย
นะ
วันครูนักเรียนไม่หยุดเว้ยมีแต่ครูหยุด
อ้าว วันครู
เออ
นักเรียนก็ต้องหยุดดิ
ไม่หยุดไม่ใช่เหรอ
หยุดดิพี่
อ้าวไม่รู้ อ้าวแล้วครูหยุดแล้วใครไปสอน
ไม่รู้เลยอ่ะ
นักเรียนสอนกันเอง
แล้ววันพระไม่เห็นหยุดเลยวะ
พระมันไม่มีวันหยุดหยุดก็ไม่มีแดกดิ หยุดก็ไม่ได้แดกข้าวดิ
ไม่รู้อ่ะวันครูไม่หยุดนะเห็นไอ้พลอยบอก
เหรอ
แล้วใครเป็นคนสอนแทนครับเนี่ย
เออเห็นไหม <laughs> วันครู
เปล่านะครู
อ๋อไม่มันต้องเป็นอย่างนี้ดิวันครูอ่ะเราไปไหว้ครูแล้วก็จบไงกิจกรรมวันนั้นก็คือฟรี
ไม่นะพี่วันครูผมไหว้ครูเสร็จผมเรียนต่อนะ
เออ
ใช่เหรอทำไมกูจำได้ว่าวันครูสมัยพี่เรียนก็เรียนเสร็จปุ๊บตอนบ่ายก็ไปเล่นเกม
ผมคือเรียนต่อนะคือแบบ
ใช่เหรอ
แล้วก็เรียนต่อ
เออ
ก็ไปแล้วก็ตอนบ่ายก็ไม่เรียนไม่ใช่เหรอตอนเช้าก็ทำกิจกรรมไหว้ครูไง ตอนบ่ายก็เลิกเรียนเนี่ย
เรียน กูยังว่ากูได้เรียนอยู่มึงเรียนแก่นนครกับกูไหมเนี่ย
ใช่เหรอ ทำไมกูไม่มีความทรงจำวะ
ให้พี่ไม่ใช่พี่โดดเองเหรอครับถ้างั้นเนี่ย
ผมว่าพี่โดดเรียน
ไม่รู้สิพี่โดดเรียนจนพี่ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่ามันควรหยุดหรือไม่หยุดวะ
พี่โดด
เดี๋ยวเครื่องไม่มี
เครื่องครับ
เครื่องไปไหนวะ
เครื่องไม่มีเครื่องไม่มี
เขาเรียกว่าความสามัคคี
คือพัง
นะฮะ
เครื่องล็อกเครื่องล็อก
อ๋อเครื่องข้างหน้าล็อกเหรอฮะ
ล็อกครับล็อก โอ้
อีกา
แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ล็อก
ล็อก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 
ล็อกเฉยเอ้า perk อะไรวะเนี่ย
มันมา
โอ้ยชิบหายมันมาวะ
เดี๋ยวพี่ฉีกให้เดี๋ยวพี่ฉีกให้ มันเห็นพี่นะมันเห็นพี่นะเห็นหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ไม่ทันเซ็งว่ะ
ทำไม
ไล่ใครวะ
ไล่หมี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 เอ้าทำไมติดเลือดเอ้ยทำไมเป็น damage อะ
วายอยู่
ปั่นต่อครับ
ฮะเดี๋ยวทำไมเป็น damage กันอะ
ต้องใส่ add-on แดงว่ะ
ไปละ นกมันไกลมากเลยอะ
ไม่ถ้ามันจะมีนกใหญ่กับนกเล็กไง
สุด map
ถ้านกใหญ่อะจะเป็น damage
แล้วถ้านกน้อยฮะนกน้อยอยู่ไรพรนะ
ร้องเพลงครับ
อ๋อโอเคครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ไปให้อยู่เร็ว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 ไปประตูหลังประตูหลัง
ประตูหลัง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 
ไม่ใช่หลังบ้านเล็กนะประตูหลังบ้านใหญ่ดู
ครับ
ไปเลยไปเลยประตูประตูประตู
อยู่ไหนแล้วครับอยู่ไหนแล้ว
ผมอยู่ตรงประตู
โอเคโอเค
ประตูนี้ไม่ได้ไป
มีมา ไปเลยไปเลยเร็ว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 
เต็มมีของวะ
เร็วเร็วเร็วพี่บอลใครอยู่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วเปิดประตูแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดสองข้าง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ขอของหน่อย
โอ้
ผมไม่มี
มาขออย่ายอมสิ
นัดแต่ตรงไหนยังไม่เห็นนัดเลย
ประตูพี่ผมอยู่อีกประตูไอ้ตรงบ้านน่ะ
รอดหมด
ใช่ ไปดีกว่า
อ๋อหยุดคุณแล้วอ่ะแต้มจะได้
ผมทำไอ้นี่ไม่เป็นอ่ะที่พวกไอ้ ยูทูบเบอร์มันทำกันอ่ะที่วิ่งซิกแซกอ่ะ ตอนศัตรูมันจะฟันอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ผมทำไม่เป็น <laughs> ที่มันวิ่งซิกแซกอะไรสักอย่างอ่ะแล้วมันฟันวืดอ่ะ
มันต้องนิ้วล็อกพอดีครับจังหวะนั้น
อ๋อนิ้วล็อก
คือมันวิธีทำสะบัดเมาส์ไปตรงกันข้ามกับคีย์บอร์ดครับ
อ๋อ
งงไหม สมมติเราสะบัดซ้าย
เดินไปซ้ายก็สะบัดขวา
ใช่สะบัดขวาก็ไปซ้ายอย่างเงี้ยให้ตรงกันข้ามกับเมาส์ ให้ตรงกันข้ามกันครับมันจะเป็น หมุนเร็ว
ๆแล้วก็สลับ ไปซ้ายแล้วก็ไปขวาอะไรอย่างเงี้ยฮะสลับ
ใช่ครับก็เหมือนสะบัดข้อออกอ่ะ อยู่หน้าเครื่อง
หน้าเครื่อง
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กหลังบ้านเล็กหลังบ้านเล็ก
หางเครื่องฮะ
หางเครื่องครับอยู่กับนกน้อยนั่นแหละครับ
อ๋อ
ไปกับนกน้อยเลยครับ
ยังอยู่กับนกน้อย เฮ้ย
เฮ้ยเดอะไบเดอะไบ
ผมเห็นอะไรแวบ
เดอะไบครับ
ตัวนัก
เดี๋ยวมันก็คงวิ่งมาทางนี้
ๆมันคือตัวอะไรอะ
ตัวที่มันวิ่งไซโค้งได้อะ
อะไรเนอะ มันดิฟได้อะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าว
อย่ามาทางนี้ไปยืนอย่าเตะปัดอยู่อย่าเตะปัดอยู่นี่ออกใส่มือแค่ของไม่ได้แม่เลย แค่
ไม้มาเล็กล้มไปแล้วนะครับ
ที่ออกขวา ใช่ป่ะ
เหรอ
ข้างๆบ้านอ่ะแถวๆบ้านอ่ะตรงคบไฟอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยมันปีนช้า โอ้และใต้กระท่อมมันด้วย
อย่างนี้เลยเหรอมี
เอางี้เลยครับ
โอ้
ใช่ไม่เจอ
โอ้เสียดายเครื่องเป็นกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ก็
โอ้ยตัวมันวิ่งไวมากอ่ะ
วิ่งไปวิ่งไป
หมีมันมาหมี
มันอยู่รอบๆมันใกล้ๆใกล้ๆเราอยู่ครับ
หลุดครับหลุดครับ
แมวมันเด้งเด้งเด้งรัวๆเลยใกล้แล้วครับเดินมาแล้ว
สะบัดเมาส์ เนี่ยจะอยู่ไกลๆ
กันแล้ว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  โอ้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
มันไม่กระชากหลังแล้วมันตีธรรมดามันตีกันล่วงแล้วเนี่ย ใช่มา
มันไม่เห็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางผมนะ มันมาทางผมมาทางผมมาทางผม
เอามันไม่เห็น
โอ้ยอย่างไว โอ้โห เดี๋ยว ได้เวลาหาเทคนิคใหม่เอาไม่ใช่เลย <laughs>
<laughs>
อย่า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 
โอ้โหมีตายยาก
อัพมาอัพมาบอกเลย ว่าอัพมา
ตายง่ายแล้ว
เว้ยเลย
มีแทงหลังอยู่ไหม
ไม่เจอผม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 
มีครับมีครับมี
โอเคมาเลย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 
เต้เปิดประตูไหน
มาเลยมาเลยโทเทมเฮียโทเทมโทเทม เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
ครับ
เปิดเลยไหม
โอ๊ยมาเอ้ย
มีแทงหลังไหม
มีครับมี
มันอุ้มไหมล่ะ
มันอุ้มมันอุ้ม
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เออ
เดี๋ยวมาประตูตรง
มันอุ้ม
โอเค
นี้เลยนะครับผมกำลังเปิดแล้ว
มันอุ้มมันอุ้มมันยังไงมึง
ทันพอ
มาเลยเดี๋ยวไปบล็อกให้
เต้ของ
อย่าวางเลยกดวางกดวางติดสิวางวางแล้วเปลี่ยนของพร้อมนี่อ่ะ
ผมออกก่อนนะมันอยู่กับผมนะ
มายังมายังอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาตกขวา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 มาเร็วขวาขวาหลังหลังขวา
ขวาขวาขวา
มาเร็วเร็ว ตกตกตกไปตกตก
หลงทาง
มาเร็ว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 พี่มา
หลงทาง
มันดัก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 เร็ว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 
เฮ้ยมี Dead Hard เว้ย
เร็ว เร็ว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 
ยังไงวะไงวะ
เร็วเร็วไป
มี Dead Hard นะเว้ย
ไป ไปไปก่อนเร็ว
มี Dead Hard เว้ย
มี
Raccoon City โอเค
อยู่ข้างหน้ากันหมดเลย
เอาแล้วมาอยู่ แล้วมาอยู่ที่เดียวกันสี่คน
เราไปออก เราออกเลยไหมครับประตูก็อยู่ข้างหน้า
นั่นสิครับ
อะไรนะ
หายากอยู่เลยครับ
เดี๋ยววันเลยจะไปหาเครื่องให้
เดี๋ยวเอา เวรกรรมตกติดนี่หว่า
เครื่องสองคน
ผมเพิ่งเคยเล่นด่านนี้ครั้งแรกเลยนะเอาจริง
ครับวิ่งมั่วเลยครับ
ผมมั่วเลยเนี่ยตอนเนี้ยผมหาอะไรไม่เจอเลย
อย่าไปเครื่องด้านหลังไป
ไอ้เครื่องเตะ
อย่างนี้ต้องอาศัยความคุ้นชินครับในการเล่นครับไม่งั้นก็ตาย
ปั่นในห้องน้ำเตะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหา
หาเครื่องปั่นไฟไม่เจอ
กลับนะมันไม่ออก
เอาไอ้เหี้ยมันกลับมานี่หว่าเวรกรรม
ห่วงครับทั้งนั้นเนี่ย
ไหนวะเออ skill อะไรครับเนี่ย หายตัวได้ด้วย
น้ำ
ผมหลงไปโซโลเลยจริง อ๋อ
เจอเครื่องยังครับ
ผมขวางให้ผมขวาง
เอามีต่อเหรอ
ไม่รู้ครับ ใช่มันเอาผมต่อ
มันไม่ตามพี่นะ
เอาผมต่อผมต่อผมต่อ
มันตามผมมันตามผมมันตามผม
อยู่เฮลิคอปเตอร์นะมาได้มีเครื่องปั่น
อืม
ใช่
มีมันเจอมีไหม
ยังไม่เจอ
ผมไปทำเครื่องห้องน้ำให้เสร็จดีกว่า
เสร็จแล้วห้องน้ำเสร็จแล้ว
ห้องน้ำเสร็จแล้วครับ
อ้าวเหรอครับ
ไล่หมี
อย่าระยะนี้มันเห็นนะอย่าระยะนี้มันเห็นนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พวกไอ้บันไดชั้นสอง
เตะมันไปทางห้องน้ำนะ
อ้าวยูเวนครับ
มันไปทางห้องน้ำครับผม วิ่งตามไป
เปลี่ยนสบาย
เฮ้ยมันทิ้งร่างได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ <laughs> นี่ไม่รู้เลย
เวลาตัวมันยืนอยู่เฉยๆอ่ะมันจะวาร์ปได้
โอ้
นัดต้องฟังเสียงลมเบาถ้ามันอยู่ใกล้นัดอ่ะมันจะมีเสียงลมเนาฟูดมา แต่ว่ามันจะไม่เห็นนัดนะตอนที่นัด ตอนที่มันหายตัว
ครับ
นัดก็เวลาได้ยินเสียงลมนัดก็ เดินธรรมดาก็ได้เพราะมันจะไม่เห็นไอ้นี่
อย่าประตู
มันจะไม่รู้รอยเท้าเราไง
ประตูอยู่เฮลิคอปเตอร์
มันวนอยู่ตรงผม
โอ้ผี
อย่าบอกไปว่า หนักเลยทีนี้
อ้าวเฝ้าเลยบอก
จริงเหรอ
เอา อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่ม
อะไรครับเนี่ยเฝ้าเลยเหรอ
รีบได้รีบได้
ครับ คุณโกรธอะไรผมครับ
น่าจะเสียสละแล้วล่ะครับ
ฮะ มีปัญหาอะไรมึงบอกกู
อย่ามา
ฮะมึงต้องการอะไร กูไปทำอะไรให้มึง มึงโกรธอะไร มึงโกรธอะไรกูเนี่ย โอ้ย
หาโทเทมไม่เจอไม่งั้นจะช่วยได้อยู่